สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่ชอบแคปหน้าจอในหน้า ไลน์ แล้วไปโพสต์ในโซเชียลต่างๆ วันนี้ ไลน์ มีฟีเจอร์ออกใหม่ค่ะ เป็นการแคปหน้าจอยาวๆ ผ่านหน้าแชทได้เลยค่ะ ให้เพื่อนๆลองกดเข้าไปลองทำดูนะคะ ให้กดแชร์ที่ข้อความเลยค่ะ กดคำว่าจับภาพ อันนี้เราสามารถแคปหน้าจอช่วงข้อความยาวๆได้นะคะ ให้เพื่อนๆเลือกเลยค่ะ เพื่อนๆจะแคปช่วงข้อความไหน แล้วเพื่อนๆกดคำว่าจับภาพได้เลย พอเรากดจับภาพก็จะได้ช่วงข้อความที่เราเลือกไว้นะคะ เราสามารถแก้ไขข้อความได้ โดยการพิมพ์ตัวหนังสืออะไรก็ได้นะคะ เราต้องการตัวพิมพ์ใหญ่ หรือว่าเปลี่ยนสี เราก็สามารถแก้ไขได้เลย แล้วกดคำว่าเสร็จสิ้น อันนี้เราสามารถบันทึกได้ หรือว่าถ้าเราไม่บันทึกเราจะกดแชร์เลยก็ได้ เราก็เลือกเพื่อนที่เราจะแชร์ให้ค่ะ อันนี้เราก็จะแชร์ข้อความให้เพื่อนแล้ว หรืออีกวิธีหนึ่งเราสามารถแคปช่วงแชทยาวๆได้เหมือนกัน โดยการจับภาพ แต่อันนี้จะเป็นการแคปหน้าจอโดย ปิดรูปโปรไฟล์ของเพื่อนๆ ให้เรากดคำว่าซ่อน รูปโปรไฟล์ของเพื่อนๆก็จะหายไป แล้วกดคำว่าจับภาพได้เลยค่ะ พอเราจับภาพเราก็จะได้ช่วงข้อความที่เราเลือกไว้ แล้วโปรไฟล์ก็จะหายไปเราก็สามารถบันทึกหรือว่ากดแชร์ได้เหมือนเดิมนะคะ หรือว่ากดแก้ไขข้อความได้เหมือนเดิม สามารถแก้ไขได้ เราก็กดแชร์หรือว่ากดบันทึกได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบการแนะนำเพียงเท่านี้นะ